สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดในการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 134 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเย็นนี้กับ Binance นะครับวันนี้ BTC ก็กลับมายืน 28,000 ได้อีกครั้งนะ พร้อมกับArbitrum นะ เปิดตัวนะ ก็บวกถึง 200% แต่ว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ที่ราคาไม่เท่ากันอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่านี่เป็นตลาดที่เท่าไหร่ ขึ้นไปถึง 106 ดอลลาร์นะ เขาบอกตลาดนี้เซิร์ฟล่มนะ <laughs> ส่วนใหญ่เหรียญที่เปิดตัวก็มาแต่ราคานะ จะขายไม่ได้ปุ๊บวิสุดท้ายบางทีดีขึ้นมานะ แล้วก็ขายไม่ได้นะ ของ Binance ก็ เยอะอยู่นะเข้าไปดู ตัวแล้วกัน ของ Binance ก็นะก็ขึ้น แต่ว่าเมื่อคืนผมเห็นว่ามัน 10 กว่าดอลลาร์นะของ Binance นะ 16-17 ดอลลาร์นะเมื่อคืนนะ ตัวย่อก็ ARB นะ Arbitrum นะ volume trade นี่ 3,000 ล้านนะ ถือว่าใหญ่อยู่นะ เห็นมีการ หลายตัวเลยนะ แต่ว่าเขาบอกราคาน่าผิดหวังนะ ราคาน่าผิดหวังเพราะมันร่วงลงมานะ โอเค ไปต่อกันนะ อันดับหนึ่งนะ volume BTC ก็อยู่ที่วันราคาอยู่ที่ 28,172 นะ บวก 1.9% ก็ขึ้นขึ้นลงลงรายวันนะ พวก short พวก long ก็แตกกันรายวันเลยนะ Ethereum ก็โอ้โห 1,800 แล้วกันนะ 1,799 นะ บวก 2.7% ARB Arbitrum ก็ 1.5 US นะ บวก 200% นะ XRP ก็เริ่มปรับตัวลงบ้างนะ ราคา 0.293 นะ บวก3ลบ 3% Litecoin แรงมากนะ 2 วันที่แล้วอยู่ 80 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 93 นะ บวกกว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ วันนี้ก็บวก 4% กว่าๆนะ DI นี่ก็ เมื่อวานก็บวกหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ วันนี้ก็อยู่ที่ 0.52 นะ บวก 1.55% Dogecoin อันดับ 7 นะ อยู่ที่ 0.075 นะ ลบ 0.85 นะ BNB ก็อยู่ที่ 324 นะ ลบ 0.4 Solanium ก็เป็นอันดับ 9 อยู่ที่ 21.76 นะ บวก 0.5% TRX เนี่ยก็อยู่ที่ 0.06 นะ บวก 2.8 ก็ฝั่งนี้ก็ลบเยอะนะ เมื่อวานนี้วันนี้ก็Arbitrum นะ อันนี้ก็ OXX นะ แล้วก็ OMG ก็โผล่มาเหรียญนี้ก็โผล่มาเหรียญเกมนี่ก็ ไปดู Top Future นะ Top Future เนี่ยก็ ID นะเพิ่งเข้าเมื่อวานก็ future ร้อนแรงนะ ลงมาก็ MASK นะ17%อ่ะ OMG OMG แรงมากเลยนะตัวนี้นะ ไปดู OMG สักหน่อยไม่รู้มีข่าวอะไรหรือเปล่านะ เหรียญที่นี่นะ โอ้รวม200 กว่าล้านนะจะมีข่าวดีนะเดี๋ยวค่อยไปตามกันแล้วกันนะ มีอะไร OMG อ่ะ ไปดูกันต่อนะ Top Coin Future นะครับ Litecoin นะ Litecoin แล้ว ICX M X MR แล้วก็ ethereum นะก็จะประมาณนี้ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมอ่ะขายสินค้าเล็กน้อยใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกใครยังไม่มีสมัครได้นะครับ ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงนะ อันนี้ก็เปิดมา 5 ปีวิธีการสมัครก็ใช้อีเมลอย่างเดียวนะยืนยันตัวตนก็ 30 นาทีโดยบัตรประชาชนแต่ว่าถึงยังไงก็ยังมีความเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการ earn นะคนก็จะไปกู้ future หรือ margin เนี่ย ถ้าเรา earn อยู่เรารับผลตอบแทนรายชั่วโมงไปเลยนะครับ มากน้อยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้สมัครใช้อีเมลอย่างเดียว แต่ว่าไม่ต้องยืนยันตัวตนนะ สามารถถอนได้วันละ 200,000 US ได้เลยนะ KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดนะที่เป็นเว็บต้นน้ำนะครับ เด่นเรื่องปล่อยกู้นะถ้าเป็น Binance แบบเหรียญ WAT นะ จะปล่อย 3 เท่า ถ้าเป็น KuCoin 10 เท่านะมีเหรียญหลายตัวปล่อย 10 เท่า margin ก็ Binance ปรับ 20 เท่านี้ก็เป็น 75 เท่านะครับก็สมัครใช้อีเมลอย่างเดียว อันนี้เปิดมาประมาณสัก 3-4 ปีนะไม่มั่นใจนะ Gate.io เนี่ยก็เป็นเว็บเพจที่เปิดนานที่สุดในบรรดาช่วงนี้นะก็เปิดมาเกือบ 10 ปีนะ มีเหรียญ pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลก KUB Coin ก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้นะ แล้วก็ใช้อีเมลในการสมัคร แต่ที่สำคัญก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็สามารถถอนเงินได้นะ LBank ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเหรียญต้นน้ำนะมีเหรียญตัวเล็กๆซะเยอะๆ อาจจะได้ตัวเหรียญที่มี 10x 100x นะ หรืออาจจะขาดทุนก็ได้นะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะ ก็ต้องระมัดระวังคลิปนี้ก็ไม่ได้ชวนเรื่องการลงทุน แต่ LBank เนี่ยต้องระวังนิดนึงเรื่องการถอนเงินขั้นต่ำ 80 ถึง 150 US นะ แต่ว่าถ้าเป็น Exchange อื่นถอนขั้นต่ำ 10 US โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่ EP หน้ากับช่องงานออนไลน์100 V1 ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย